夜空の星は二人を照らすたび道しるべに変わってく。七つの秘密が解けて真実に向かう勇気を求め走り出す。沈め光のさざ波消えるまでそこに
โอเค แต่ตัว ไป
続けていても私の名前を覚えている。
แอคเมียจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
ทุกสิ่ง ล้วนอนิจจัง
รู้ว่าแต่นี้จัง อืม เริ่ม เสียความ
แอคเมียจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ เล่นอะไรดีนะ ถ้าเป็นเรื่องสนุกสนุกแล้วก็จัดไป
เราเด็กแฝดมา
ไม่มีคนแข็งแกร่งกว่านี้แล้วหรือไง ใครมาขวางทาง ข้าจะเชือดทิ้งให้หมด
เรื่องคือ
เวลาแห่งความปราณีหมดลงแล้ว
แล้วก็
พรแห่งดวงดาวจะสถิตกับเรา
ฮ่าคงต้องพยายามมากกว่านี้แล้วสิ
ไม่จอย เดี๋ยวแปดห้าสามห้าเจ็ด น่าจะได้
รีบหนีไปไม่ดีกว่าเหรอ เพราะฉันจะพังให้ยับเลย
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ตายซะ
ตาย
ความโกรธของข้า รับไป
เพื่อคว้าชัยชนะ
ความพิโรธแห่งนามเทพเจ้า
เพื่อคว้าชัยชนะ
จะลงทันความชั่ว นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
แสงคุณธรรม ข้าจะอวยพรให้เจ้า
กล้าขัดประสงค์จากสวรรค์งั้น
นึกออกแล้ว พลังในตอนนั้น
เอ้ย
ปณิธานอันแน่วแน่ คือจิตใจที่สูงส่ง กล้าขัดประสงค์จากสวรรค์งั้น
เจอตีถึกไม่พักเลย
ข้าจะอวยพรให้เจ้า ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เฮ้ย ยะ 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 คว้าชัยชนะ
อืม
จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพอย่า
ความเมตตาข้ามีอยู่ ทีนี้ก็หายไปซะ
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง
เอาละไม่ได้เล่นเลยนะ
อย่า ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ที่นี่ เป็นหลุมศพของแก
หา
<laughs> โอ้ยทำไมมันแข็งดีจังอะ เล่นเองมันเป็นอย่างนี้วะ
คำพิพากษา
ก็
กระบองวิเศษจงขยายใหญ่
อุ้ยแรงมาก เฮ้ย เอ้า
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
มันจะเป็นโทษใครได้อะ ว่าแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ประตูแห่งความลับจงเปิดอย่า
ทำไมเขาเล่นเกลกันได้ จุดอ่อนบล็อก หายละของหาย
เบ้
ไม่มีคนแข็งแกร่งกว่านี้แล้วหรือไง
อืม
ข้าแข็งแกร่งที่สุด
พรแห่งดวงดาวจะสถิตกับเรา
เอลิเซีย ฮาริต้องหกเหรอวะ
ตายตายต้องเปลี่ยนไอเทมแล้วสินะคะ
อันนี้ต้องหก แล้วที่บล็อกร้อย ทีนี้ใส่เป็น
เวลาแห่งความปราณีหมดลงแล้ว
เรื่องหลังสองถึงว่าจุดออก โอ้ยไออะไรนักหนาเนี่ย ฉันจะ บัดนาว
มาลองดูกันสักตั้งเลยสำเร็จแล้ว
อี
คิดไว้อยู่แล้ว เชื่อใจกันหน่อยสิเลย
โอ้
สำเร็จแล้ว
อ๋อ ตีแบบความเร็วไม่ได้ใช้ จุดอ่อนเจ็ดสิบ จุดอ่อนแปดสิบ โอเค แปดสิบก็จะได้ เน็ตก็
ฉันจะปกป้องทุกคนเอง
อย่า แสงสว่างทั้งปวงออกมา
บล็อกหัวกู
สัตว์วิเศษ
เฮ้ย เฮ้ย หา ลุยกันเลยวันนี้ต้องเก็บชัยชนะอีกหนึ่ง
กระบองวิเศษจงขยายใหญ่
อ้าวอ้าวไปอาละวาดกันเลย
อย่า
จัดการเรียบร้อย
ยะ
คนดูสิความหนาวเหน็บจากข้า
ได้เวลาจัดการแล้วนะ
วอดมันให้หมด
เลือดเหลืออะไรตรงนี้
แค่กระดิกนิ้วข้าก็ชนะแล้วมั้ง
อย่า
โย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 
อย่า
อยู่ดิ
ความเมตตาข้ามีจำกัดทีนี้ก็หายไปซะ
แสงคุณธรรม
กระบองวิเศษจงขยายใหญ่ โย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 
อ่าเนี่ยสวยจ้ะ
แสงสว่างทั้งปวง
ไปหนึ่ง สวย อื
เพื่อคว้าชัยชนะดวงดาวเอ๋ย
ม
นี่มันเด็กตีกันชัดๆเลยไม่ใช่เหรอ แค่กระดิกนิ้วข้าก็ชนะแล้วมั้ง
มีเยอะกว่ามีห้าพัน คูณดาเมจ โอ้โหไปห้าตัว
นึกออกแล้ว
พี่ชายเข้าป้อมเท่าไหร่นี่
ตอนนั้น
ฉันยังต้องไปซะร้าน
เอาทุกสถานะเลยทีนี้กู
หนีฉันไม่พ้นหรอกไงจ๊ะเหยื่อจ๋า
แค่กระดิกนิ้วข้าก็ชนะแล้วมั้ง
ภารกิจสำเร็จ
ไปได้
ไม่ได้เข้าหาเลย
พวกกระจอกแน่จริงก็เข้ามาเลย
ได้เวลาจัดการแล้วสินะ
กวาดมันให้หมด เพื่อคว้าชัยชนะ
โคตรบ้าบอขอแตก มาจูเร็ว อืม สวัสดีครับ
ข้าจะส่งไปยม
ราเชลหกเนี่ยผมเห็น มันถึงมันถึงอยู่เพราะว่าเมื่อกี้สิงโตเขาราเชลไม่หกอะผมบอกลูกไม่ได้ ลูกม่วยมากเลย มีมีทากาไหมครับไม่มีเลยเหรอ ฮะ ไอ้แอบเอาไปกินแซ่หรือเปล่า <laughs> เอาขำอย่างนี้ เออเออมันไม่มีสักตัวไม่มีสักตัวเออ เนี่ยผมขอดูสแตทคายหน่อย ไลอันหน่อย ไม่ได้คีย์ร้อยใช่ไหมใส่แหวนอะไรครับ โอเคอันนี้ได้อยู่นะ จุดอ่อนมันจะร้อยพอดี ถึงถึงมีราเชลใช่ใช่ถึงถึง
道は狭まらなく続いてる。
ราเชล ที่ร้อยได้ไหมอะผมเอา แล้วจะเอามาเคลียร์เว็บหน้ามันผมไม่อยากให้มันมืดอะ
の安らぎを与え命
มันเอามา
かける胸
มันผมก็ฟาร์มมาตอนนี้ผมฟาร์มจุดอ่อนวันละ
の中から溢れ出す一つの
สามสิบคูณสามอะ
願いは輝く閃光のように導いて
อืม อย่าพูดสิอย่าพูดเลย เออนั่นแหละเห็นไหม ใส่ใส่อัตราคีสองอันไหมครับอันนี้ ยากเนี่ย ถ้าถ้ามันถ้ามันไม่ไหวอะมันมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือใส่เซตคีย์ได้ครับ เราใช่ใช่เอามาเคลียร์ wave อะเราเอามาเคลียร์บอลข้างหน้า คือคือต้องแทงให้ตายอะไอทหารสองไอพวกทหารอะ
空へ満ちた時から巡り
โอเคลงบล็อกหมด ใช่ใช่เซตคีทำให้คีร้อย
หาอะไรอยู่เหรอคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ
วันนี้มีคนทำให้ผมอึ้ง
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
โคตรๆอยู่นะคนหนึ่ง เขากล้ารวมแหวนได้ยังไงวะผมงงว่ะ นี่ผมช็อกจัดเลยอะ แค่ผม
เกียรติยศ
เออมัน
จงมีแด่ผู้ที่ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรี
ผมจะพิมพ์อยู่ตอนแรกผมแล้ว อ่า
ยินดีต้อนรับ
คือ จะพิมพ์ว่าตอนแรกนะตัวละครซีคุณเยอะอะแต่คุณทำแหวนอย่างเงี้ย คุณจะเล่นยังไง ผมจะพิมพ์อย่างเงี้ยตอนแรกอืมเกรงใจหน่อยเอาเอาแม่งไงดีวะ คือประเด็นอะคายมันต้องมีอำนาจคายไปเล่นกับอำนาจไม่ได้ มันจะตายไปเลย ผมผม ผมไปรวมมาแค่อันนึงผม ผมต้องมีเกินอะ อืมผมมีห้าดาวอยู่สองวงแหวนธรรมดาอีก หนึ่ง สอง แปดวง ค่ายเซตวอร์ครับ เอ๊ะ ของมันหายแล้ว ค่ายคีเจ็ดสิบอืม ค่ายมันเล่นไปอันนี้ดีกว่านะ สำหรับผมเป็นคีย์แดม ใช่ ของผมมันใส่คีย์แดมสองชิ้นได้เลย ถึงเลยนะ เพราะว่าอ่า มันใช้คีย์แค่เท่าไหร่อะมันใช้คีย์ประมาณ ที่สาม มันใช้ไม่เยอะครับ อ่าพวกนี้เกลผมจะเชิญนะผมพูดเลย
จงสู้ด้วยศักดิ์ศรี
ลดความเสียหายสามสิบสองบล็อกร้อยอ่ะ
และตายอย่าง
เมีย
ข้าแข็งแกร่งที่สุด
อะไรอะ
จง
โอเคโอเคโอเคพุ่งพุ่ง ผมมันลื่นว่ะผม ผมฉีดไอ้นี่ไม่ได้ว่ะ ไอ้ เรียกอะไรเพราะเขาผมมันซีสาม ถ้าผมไม่เอาลีน่าไปข้างหน้าคือผมไม่สองฉีดอะ โอ้แลกอะไรผมแลกทุกเดือน แลกทากานะแต่ไม่ใช่ตัวนี้ มันมันจบสองฉีดได้ไงผมก็เลยเออเฉยๆว่ะ ฟาร์มได้ทุกอย่างก็เลย คายโอ้โหขี้เดียว ขี้เดียวทำไมมันน้อยจัง <laughs> ใช่เอาชิ้นนี้ออกใช่เอาไปขี้ดำ ใช่ขี้ดำที่มีคี เอาสี่จุดอะไปรีก็ได้ผมว่าผมก็รีหา ปกติอะ เอ้ยนี่ไง เออชิ้นเนี้ยดี ชิ้นของฟรีอะใช่ไหม <laughs> เออ แหวนแหวนบวกอะไรอะ ผมยังไงก็ต้องเป็นแหวนคียังไงก็ต้องเป็นคีอะ คีคี